ทุกทุกท่านด้วยนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ
ต้องขอขอบพระคุณและอนุโมทนา
วันนี้รายการจ่าโกเก็บข่าวโดยผมจ่า
ที่มีกุศลและเจตนา
okowit แย้มวงศ์นายกสมาคมนักข่าวพระบูชาพระเครื่องไทย
จะดำเนินกิจกรรม
เจ้าของหนังสือพระเครื่องนิตยสารพระเครื่อง aphinihan
อันเป็นมหามงคล คือการประกวดพระ
นำท่านผู้ชมมาอยู่ในพิธีปลูกเสกไอ้ไข่
บูชาพระเครื่อง เหรียญคณาจารย์ขึ้น
ศิษย์หลวงพ่อทวดวาระที่สอง
หลังจาก
ณพุทธอุทยานมหาราช
วิกฤตโควิดสิบเก้า
หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่
สั่งซาลงแล้ว
ตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ
เพื่อให้เป็นศูนย์รวม
โดยจัดสร้างโดยท่านพลเรือเอกดรปรีชาจามเจริญนะครับ
ของผู้ที่อนุรักษ์ พระเครื่องพระบูชาและเหรียญคณาจารย์
ซึ่งท่านเป็นคณะกรรมการกฤษฎีกานะครับเป็นรองนายกสมาคมพุทธนิยมพระเครื่องพระบูชาไทย
ให้มี ความคิดเห็นร่วมกันแล้วก็
และอาจารย์ชัยนฤทธิ์เพชรพันทอง ท่านอุปนายกสมาคมพุทธนิยมพระเครื่องพระบูชาไทยนะครับเพื่อที่จะ
อนุรักษ์ รักษาไว้ ให้อยู่คู่กับชาวพุทธตลอดกาลนาน
นำไอ้ไข่ ไปเป็นรางวัลชนะเลิศการประกวดพระ
แต่ผลที่ได้รับปัจจัยส่วนหนึ่งนั้น
นะครับ ของคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ห้าสิบเจ็ด
ก็ทำประโยชน์ ต่อประเทศชาติประชาชนองค์กร
และก็ให้ประชาชนได้สักการะบูชานะครับนะฮะ
ที่ สนับสนุน
วันนี้ จะมีพระเกจิอาจารย์ต่างๆมานั่งปลุกปลุกเสกทั้งหมด
การป้องกันราชอาณาจักร รวมไปถึงการพัฒนา
สิบห้ารูปด้วยกัน
ในแต่ละองค์กรนั้นให้มีความเจริญรุ่งเรือง
นะเป็นวาระที่สองของการ
ให้เป็นสังคมที่น่าอยู่
ปลุกเสกไอ้ไข่ศิษย์หลวงพ่อทวดรุ่นนะมหาเศรษฐีในครั้งนี้
เพราะฉะนั้นในนามของนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรก็ต้องกราบขอบพระคุณ
ภายในพิธีจะเป็นอย่างไรเราเข้าไปชมกันเลยครับ
พุทโธ สัพพัญญุตายาโนธัมโมโลกุตโลจะนัสสันตุสัพพะโสถีพระวันตุเต พระวันตุเม พุทธังเอวานังทั้งหลาย ครูบาอาจารย์ทุกแห่งหน แม่พระธรณี แม่พระคงคา ล้วนแต่องค์เทพลูกจะขอทำการ บวงสรวงเทวาภิเษก พุทธาภิเษก วัตถุมงคล ไอ้ไข่ศิษย์หลวงพ่อทวด รุ่นนะมหาเศรษฐีในวันนี้ ขอให้เกิดความสำเร็จ ลุล่วงด้วยดีทุกประการ เจ้าอมอินสะ แม่ทั้งห้าพระองค์ ขอจงมาชุมนุมห้อมล้อม พุทธัสสะสวาโหมสัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือรวยรวยรวยนะมหาเศรษฐี
ปัตโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปปาตังสุ
นะครับ ให้เกิดความเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับ เดี๋ยวเจ้าภาพ ปลายให้สูงๆเทพยดาก็จะได้อำนวย ขอเชิญ ปลายดอกไม้ให้เกิด จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ
ช่วงโอกาสต่อไปนี้จะเข้าสู่พิธี
จะเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจเป็นสิริมงคลของผู้ที่จะ
จุดเทียนชัย โดยพระเดชพระคุณ
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้สักการะบูชา
พระธรรมรัตนมงคลเจ้าคุณแวว เจ้าคณะจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็น องค์ เจิมเทียนชัยและจุดเทียนชัย โดยมีพลอากาศเอกสุรพลพุทธมนต์ รองผู้บัญชาการทหารอากาศ เป็น ผู้ถวายแป้งเจิมและเทียนชนวน ในการจุด เทียน ชัยในครั้งนี้ นะครับแล้วก็มีท่านพลเรือเอก ดร.ปรีชาจำเจริญอาจารย์ชัยนฤทธิ์เพชรพันทอง พร้อมด้วยคณะนักเรียนนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรรุ่นที่ ห้าสิบเจ็ดนะครับได้ร่วมกันถวาย แป้งเจิมและถวายเทียนชนวน ให้กับ พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนมงคล นะครับเพื่อที่จะดำเนินการจุดเทียนชัย ในโอกาสต่อไปนะครับ
จะได้เมตตา ประพรมน้ำพระพุทธมนต์และโปรยข้าวตอกดอกไม้ มหามงคลความ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ
กราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับท่านรองผู้บัญชาการทหารอากาศ
มาถึงช่วงสุดท้าย ของพิธีปลุกเสกไอ้ไข่ศิษย์หลวงพ่อทวดรุ่นนะมหาเศรษฐี
พลอากาศเอกสุรพลพุทธมนต์
ณ พุทธอุทยานมหาราชหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่
ขอบพระคุณ
ตำบลบ้านใหม่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแห่งนี้
นักศึกษาวปอห้าสิบเจ็ดนะ
นะครับ วันนี้ผมรายการจ่าโกเก็บข่าว
ซึ่งวันนี้มีท่านนพดลมังกรชัยนะเป็นผู้แทนของวปอห้าเจ็ดด้วย
ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
ก็เมตตากรุณาให้มา รวยไปแล้ว ใครเอาไปแล้วบูชาดีๆนะไม่รวยเอามาคืนนะรอไม่เลย
ฝากติดตามแฟนเพจพระเครื่องอภินิหาร กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางคือ YouTube Channel ของพระเครื่องอภินิหาร กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะคะ